สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุกกี้อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้คุกกี้ก็มีเกมสนุกๆ มาชวนเด็กๆเล่นกันด้วยค่ะ นั่นก็คือเกมเรียงสิ่งของจากเล็กไปใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ให้เด็กๆ ช่วยคุณครูเรียงสิ่งของ 3 สิ่งนี้จากเล็กไปใหญ่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เฉลย สิ่งที่เล็กที่สุดก็คือคลิปหนีบกระดาษค่ะ ตามด้วยกล่องสี และกระเป๋าค่ะ ใครตอบถูกทั้ง 3 ข้อเก่งมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล 2 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการระบายสีกันค่ะ ให้เด็กๆ open your book นะคะ เปิดไปหน้า flower ดอกไม้นั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์น่ารู้กันก่อนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ชี้ที่หัวข้อนะคะ ด้านบนเลยคำศัพท์ vocabulary คำนี้นะคะอ่านว่า flower flower F L O W E R flower แปลว่าดอกไม้นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆ เขียนรอยปะนะคะ นี่เขียนรอยปะฝึกมือตัวเองนะคะ หลังจากเด็กๆเขียนรอยปะด้วยดินสอแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายสีดอกไม้กันค่ะ ให้เสร็จสมบูรณ์ โดยที่เด็กๆจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ up to you เลย หรือว่าจะระบายสีตามคุกกิ๊กก็ได้ค่ะในที่นี้นะคะคุกกิ๊กก็ระบายสีมาบ้างบางส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุกกิ๊กจะมาระบายสีในส่วนของเกสรนะคะ วงกลม circle ให้เด็กๆดูนะคะ ขั้นตอนก็คือเด็กๆก็หยิบสีไม้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ระบายลงไปได้เลย นี่ค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ flower ของคุณครู แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ